สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเรียนทำฟรุตเค้กกันค่ะ เราก็มีสูตรและวิธีทำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เราก็จะใส่สูตรไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ เพื่อนๆถ้าลองทำแล้วมีปัญหาอะไรก็สามารถเขียนมาแนะนำพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะคะ เราก็มาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมแรกก็เป็นผลไม้รวมนะคะ เราก็จะใช้ทั้งหมด สามพัน กรัมค่ะ และเราก็จะใช้น้ำองุ่นหรือน้ำสับปะรดหรือน้ำอะไรก็ได้ค่ะ ที่เป็นน้ำผลไม้ หนึ่งพัน กรัม เอามาเทใส่ลงไปในผลไม้รวมนะคะ แล้วเราก็จะแช่ไว้ จริงๆ ถ้าเราอยู่ที่บ้านเรามีเวลาเราจะแช่ไว้ค้างคืนเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนเราไม่มีเวลาเราก็จะแช่ไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ หรือเราจะคอยสังเกตดูว่าผลไม้ที่เราแช่ไว้นี้ เขาอมน้ำเข้าไปแล้วเขาจะพองๆหน่อยก็ใช้ได้ค่ะ หรือบางคนจะใช้เหล้ารำก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมในส่วนของแป้งนะคะ เราจะใช้แป้งเค้กตราบัวแดง สองพันสี่ร้อย กรัมค่ะ และผงฟู ห้า ช้อนโต๊ะกับอีก หนึ่ง ช้อนชา ตามด้วยเกลือป่นอีก สอง ช้อนชาค่ะ แล้วเราก็จะเอาทั้งสามอย่างไปร่อนรวมกันค่ะ และที่เราเห็นนี่ก็คือแป้งเค้ก ผงฟูและเกลือป่นที่เราร่อนแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาตวงน้ำตาลไอซิ่ง สองพัน กรัมค่ะ ใส่ลงไปในหม้อผสม ตามด้วยเนยสดชนิดเค็ม สองพัน กรัมค่ะ เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ และใส่ลงไปในหม้อของน้ำตาลไอซิ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปเข้าเครื่องตีเลยค่ะ เราก็จะตีจนเนยกับน้ำตาลไอซิ่งเข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะเตรียมไข่ไก่ ยี่สิบสี่ ฟองค่ะ พอเนยกับน้ำตาลไอซิ่งเข้ากันดีแล้ว เราก็จะค่อยๆตอกไข่ไก่ใส่ลงไปทีละฟองนะคะ เราจะเปิดสปีดต่ำก่อน แล้วพอเราใส่ไข่ไก่ลงไป รู้สึกว่าส่วนผสมเริ่มเป็นน้ำ เราก็จะเปิดสปีดเร็วขึ้นค่ะ เราก็จะทำสลับกันไปมาอย่างนี้จนไข่หมด ยี่สิบสี่ ฟองนะคะ แล้วเราก็ปล่อยให้เครื่องเขาตีจนส่วนผสมนี้เนียนเป็นเนื้อเดียวกัน ช่วงนี้เราก็จะปล่อยให้เครื่องผสมเขาทำหน้าที่ของเขาไปนะคะ เราก็จะไปดูในส่วนของแป้ง ตอนนี้ผลไม้รวมที่เราแช่น้ำไว้ก็ดูดน้ำและพองพอสมควรแล้ว เราก็เอามาเทใส่ลงในแป้งที่เราร่อนไว้นะคะ แล้วเราก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมของผลไม้กับแป้งให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็พักไว้ค่ะ เราก็ไปดูในส่วนของเนยกับน้ำตาลไอซิ่งที่เราตีเอาไว้นะคะ ก็ใช้ได้พอดีค่ะ เราก็จะเอามาผสมกันนะคะ เราก็จะตักส่วนผสมของน้ำตาลไอซิ่งเนย แล้วก็ไข่แดงที่เราตีจนเข้ากันดีนี้ ใส่ในกะละมังของแป้งและผลไม้รวมที่เราคลุกเอาไว้นะคะ เราก็จะตักใส่จนหมดเลยค่ะ แล้วเราก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมในกะละมังนี้ให้เข้ากันดีเลยนะคะ ช่วงนี้เราก็ต้องใช้แรงแขนเยอะหน่อยค่ะ เพราะว่าส่วนผสมนี้จะหนืดหนืดมากเลยค่ะ แล้ววันนี้เราทำค่อนข้างเยอะด้วยค่ะ เพราะว่าเออวันนี้นักเรียนมาเรียนกันเยอะ แล้วก็ถ้าทำเสร็จแล้วครูก็จะแจกกลับไปบ้านกันทุกคนนะคะ ถ้าเราทำน้อยก็จะไม่พอแจกค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดของวันนี้เราทำได้ใส่ในถ้วยฟอยล์ขนาด หกร้อยมิลลิลิตร นะคะ ได้ประมาณ สิบแปด ถ้วยเลยค่ะ และถ้าเพื่อนๆอยากจะทำน้อยๆนะคะ เพื่อนๆก็ใช้หารส่วนผสมเอาค่ะ อย่างเพื่อนๆจะทำแค่สามถ้วย เพื่อนๆก็เอาส่วนผสมทุกอย่างมาหารด้วยหกนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ขนมเค้กสามชิ้นค่ะ และตอนนี้ส่วนผสมทุกอย่างก็เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะตักใส่ในพิมพ์ฟอยล์เลยค่ะ พิมพ์ฟอยล์ขนาด หกร้อยมิลลิลิตร นะคะ เราจะตักใส่แล้วเราก็จะชั่งพิมพ์ละ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ หรือประมาณ สามส่วนสี่ ของพิมพ์นะคะ พอเราใส่เนื้อเค้กไปในพิมพ์แล้วเราก็จะปาดหน้าเค้กให้เรียบๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปเรียงไว้ในถาดค่ะ และก่อนที่จะเข้าเตาอบเราก็จะต้องใส่น้ำหล่อไว้ที่ก้นถาดด้วยนะคะ เราจะใส่น้ำสูงประมาณ หนึ่งส่วนสาม ของถาดค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย องศาเซลเซียส เปิดเฉพาะไฟล่างค่ะ ขนมนี้เราจะต้องใช้เวลาในการอบนานหน่อยนะคะ ตอนนี้เราก็ใช้เวลาในการอบผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ เราก็เอาออกมาแล้วใช้ไม้แหลมจิ้มดูนะคะ ถ้ามีเนื้อขนมติดออกมาก็ยังไม่สุกค่ะ ตอนนี้เราลองจิ้มดูแล้วก็ยังมีเนื้อขนมติดออกมานะคะ เราก็ต้องอบต่อค่ะ เราก็จะหมุนถาดนะคะ เพื่อจะให้ความร้อนกระจายไปทั่วๆขนมค่ะ แล้วเราก็ใช้เวลาอบต่ออีกประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เราก็ได้ขนมออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ สุกแล้วค่ะ เราลองเอาไม้แหลมจิ้มดูนะคะ ก็ไม่มีอะไรติดออกมาแล้วก็สุกแล้วค่ะ เราก็เอาออกมาจากเตาอบแล้วก็ต้องวางไว้ให้เขาเย็นก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยเอาออกมาจากพิมพ์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะแต่งหน้าด้วยผลไม้เชื่อมหรือผลไม้แห้งเพื่อนๆก็ต้องลดส่วนผสมของน้ำตาลลงหน่อยนะคะ เพราะว่าส่วนผสมของวันนี้ตัวขนมค่อนข้างหวานอยู่แล้วค่ะ แต่วันนี้เราจะไม่ได้แต่งหน้ากันนะคะ ที่เราเห็นนี้ก็เป็นแบบถาดนะคะ ที่เราใส่ในในพิมพ์ฟอยล์ไม่พอเราก็เลยเอามาใส่ถาดค่ะ จริงๆจะต้องรอให้เขาเย็นสนิทแล้วค่อยตัด แต่วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนเราไม่มีเวลารอให้เขาเย็นเราก็ตัดเลย ก็เลยจะออกมาแบบว่าไม่ค่อยสวยนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดของวันนี้เราก็ทำใส่ในพิมพ์ฟอยล์ขนาด หกร้อย มิลลิลิตร ได้ สิบห้า อันนะคะ แล้วก็ใส่ถาดขนาด สิบสามคูณสิบแปดนิ้วได้อีกหนึ่งถาดค่ะ
หอมมากเลย ยังไม่สุกนะคะ
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องยาย่าศิลาด้วยค่ะ
กุศล
ใดที่เกิดจากการทำคลิปนี้มาแบ่งปัน ขอกุศลนั้นจงสำเร็จแด่อาจารย์ผู้สอน ขอให้อาจารย์มีสุขภาพที่แข็งแรงและมีความสุขในทุกวันนะคะ และนี่ก็เป็นน้ำที่เราแช่ผลไม้ไว้นะคะ เราก็สามารถเอามาทำเป็นน้ำปั่นได้อร่อยมากเลยค่ะ เราเอามาเติมมะนาวหน่อยและเกลือหน่อยนะคะ แล้วเราก็เอามาปั่น ดื่มแล้วดับกระหายคลายร้อนได้ดีมากๆเลยค่ะ และฝากเพื่อนๆช่วยติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ